สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ สรุปข่าวสโมสร Manchester United นะครับก็กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งนะครับ ในช่วงเวลาเช้าๆกันเลยนะครับ เมื่อคืนนี้นะครับผมได้แค่ไลฟ์สดแป๊บเดียวนะครับแล้วก็โอ้โหง่วงนอนมากนะครับแต่วันนี้นะ ท่านจะเจอกับผมนะครับ เกือบทั้งวันแหละนะครับ เรื่องราวของสโมสร Manchester United ในเช้าวันนี้นะครับเรื่องราวที่ขึ้นหน้าปกในวันนี้ก็คือเซอร์จิม เรดคลิฟนะครับแล้วก็กลุ่มลงทุนจากซาอุดีอาระเบียนะครับแล้วก็เดวิดเบคแฮมนะครับ ใครจะเป็นตัวเต็งนะครับ ตอนนี้เต็งหนึ่งคือใคร ผมยังคงมองไปที่เซอร์จิมนะ แต่คนที่ต้องจับตาดูดีๆก็คือเดวิดเบคแฮมนะครับท่านต้องฟังเรื่องราวดีๆจากเดวิดเบคแฮมที่ลีโอเฟอร์ดินานด์เอามาเปิดเผยนะครับเพราะว่าเขาไปดูเกมด้วยกันนะครับดังนั้นคำถามนะครับจึงมีอยู่แล้วเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าเขาคุยกันอะไรกันในข่าวนะครับ ส่วนซาอุดิอาระเบียอันนี้คือมหาอำนาจทางการเงินที่ชัดเจนนะครับและที่สำคัญก็คือวันนี้นะ อานาเซอร์นะครับโรนัลโดรับข้อเสนออานาเซอร์แล้วนะครับนั่นก็หมายความว่าเขาจะไปเล่นในลีกซาอุแน่นอนนะครับก็ผมบอกเลยว่าเดี๋ยวจะตอนไลฟ์สดนะโรนัลโดกับอานาเซอร์นะครับ เรื่องราวภายในทีมทั้งหมดนะครับวันนี้ผมว่าข่าวที่น่าจะสนใจที่สุดก็คือ การถอนตัวของออเตกานะครับเจ้าของแบรนด์ซาร่าทำไมถึงถอนตัวนะครับ ขออนุญาตเข้ารายการก่อนนะครับเรามาดูรายละเอียดของข่าว สรุปข่าวสโมสร Manchester United กันในช่วงเช้าวันนี้กันนะครับ ข่าวที่1นะครับวันนี้ผม เริ่มต้นที่เรื่องราวของอาแมนซิโอ ออเตกานะครับ อาแมนซิโอ ออเตกานะครับวันนี้ได้ออกมาถอนตัวนะครับจากการเป็นคู่แข่งในการซื้อกิจการของ Manchester United นะครับ อามันซิโอ ออเตกานะครับผู้ก่อตั้งซาร่านะครับซึ่งเป็นแบรนด์แฟชั่นชั้นนำของโลกนะครับ ไม่มีความสนใจเทคโอเวอร์สโมสร Manchester United แล้วนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยถูกเชื่อมโยงว่าเขาเนี่ยจะเทคโอเวอร์สโมสรนะครับเขามีทรัพย์สินอยู่ที่ 61 พันล้านปอนด์นะครับอยู่อันดับ 19 ของโลกนะครับประเด็นสำคัญคือตัวของนายออเตกาเนี่ยในสื่อต่างประเทศเนี่ยเขาบอกว่า หลังจากที่ตระกูลเกลเซอร์ประกาศขายนะครับและตอนแรกเขาก็สนใจนะครับเขาสนใจมากเลยที่จะซื้อ Manchester United นะครับแต่เชิงกลยุทธ์ ท่านจำไว้นะครับเชิงกลยุทธ์คืออะไร เชิงกลยุทธ์คือการมองว่า คู่แข่งคือใคร และจะซื้อไปทำอะไร ประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ว่าคู่แข่งคือใครด้วยนะครับทีนี้เนี่ยการยืนยันเรียบร้อยนะครับตอนนี้หลังจากที่ เขาเรียกว่าเชิงกลยุทธ์ที่แตกต่างกันน่ะ เชื่อกันว่านะครับตัวของออเตก้าเนี่ยก็เป็นมหาเศรษฐีนะวัย86ปีแล้วนะ แต่เขาก็ยังแข็งแรงอยู่นะครับอันดับ 18-19 ของโลกอ่ะตามนิตยสารเฟิร์บนะ อันดับ 18-19 ของโลกมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วนะครับทีนี้เนี่ยเฟิร์บเขาบอกว่าออเตก้าเนี่ยแน่นอนครับ 52 พันล้านปอนด์ที่มีอยู่เนี่ยเขาจะซื้อก็ไม่ใช่ปัญหาแต่แหล่งข่าวจากโคเป้ยืนยันแล้วนะครับว่า คือนายออเตก้าเนี่ยได้ติดต่อโดยตรงแล้วนะครับแล้วเขาก็ปฏิเสธละเขาไม่สนใจ Manchester United ฉะนั้นนี่คือกลยุทธ์ที่เขามองว่าคู่แข่งมันน่าจะมีคนที่แกร่งกว่าอะไรประมาณนี้นะแต่อย่างไรก็ตามนะครับตอนนี้นะ 98% เนี่ยคนที่จะมาควบคุมกิจการเนี่ยโอ้โหมันเป็นอะไรที่กำลังจะต้องลุ้นกันต่อนะครับแต่ทีนี้เนี่ยสิ่งที่ทุกคนเนี่ยมา Manchester United จะต้องรู้ไว้เลยนะว่าจะต้องทำอะไรคือเคลียร์เรื่องของไอ้ที่ภาพลักษณ์อย่างอื่นก่อนนะครับแฟนบอลอะไรหลายอย่างนะครับที่มันเกิดขึ้นนะครับตอนนี้นะท่านจะเห็นหน้าปกของผมนะ เซอร์จิมเรดคลิฟนะครับซึ่งเป็นผู้ที่ร่ำรวยที่สุดในอังกฤษนะครับก็ตอนนี้การยื่นข้อเสนอของเซอร์จิมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 6.8 พันล้านปอนด์นั่นก็หมายความว่าออเตก้า Apple ซึ่งถอนตัวไป Apple นี่ท่านจำได้ใช่ไหมเขาไม่สนใจแล้วนะครับซึ่งทุกคนรู้กันเนาะก็คือ6เท่าไหร่นะ 5.8 พันล้านปอนด์ที่ยื่น เซอร์จิมนะครับน่าจะแตะใกล้ 7,000 ล้านปอนด์ ตอนแรกอ่ะเนี่ยออเตก้าน่าจะมาประมาณ 8,000 ตอนนี้เขาถอนตัวนั่นก็หมายความว่าเซอร์จิมยังคงเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ทีนี้นะครับมันยังไม่จบสิผมจะมาพูดของเดวิดเรื่องราวของ เขาเรียกว่าอะไรนะเดวิดเบคแฮมเมื่อคืนนะครับขออนุญาตรวมไปทีเดียวเลยนะ เลียวเฟอร์ดินานด์เนี่ยได้ออกมาเปิดเผยในรายการ YouTube ของเขานะครับในช่วงที่นั่งชมเกมฟุตบอลโลกกับทีมชาติอังกฤษและทีมชาติสหรัฐอเมริกานะครับคือเขานั่งติดกันนะครับลีโอเปิดเผยว่า จริงๆแล้วนะครับเดวิดเบคแฮมก็จะเป็นอีกหนึ่งบุคคลสำคัญด้วยที่จะมาซื้อ Manchester United เดี๋ยวเอาไว้ในตอนไลฟ์สดเดี๋ยวผมจะเล่าละเอียดนะผมจะบอกว่าตัวของเดวิดเบคแฮมเนี่ยไม่ได้ควักกระเป๋าตัวเองหรอก แต่เขามาในกลุ่มของนักลงทุนชาวอเมริกัน สุดยอดนะผมบอกไว้เลยว่าคนที่เบคแฮมคบเป็นคนมีเงินทั้งหมดเขาซื้อได้หมดเลยแต่ทีนี้เนี่ยประเด็นสำคัญคือฟังคำพูดของลีโอนะครับ ผมนั่งดูเบคแฮมกับเกม ตอนที่เสมอเรานั่งติดกัน เมื่อคุณเอ่ยชื่อเบคแฮมคุณจะรู้เลยว่าอินเตอร์ไมอามี่เนี่ยเขาเป็นเจ้าของ เงินนะไม่ใช่เงินของเขาหรอกแต่ในแง่ของการเอามือล้วงทุนของตัวเองออกมาเนี่ยเขาไม่ล้วงหรอก แต่เขามาพร้อมกับสมาคมและพร้อมกับคนที่มีเงินในกระเป๋าว่าที่จะซื้อ Manchester United ได้เลย นั่นคือวิธีที่เขาจะต้องทำให้มันใกล้ที่สุด แน่นอนคุณมีตัวเลขที่คุณต้องจ่ายเงินแน่และประมูลแน่ซึ่งมันไม่ใช่ตัวเลขที่ธรรมดา แต่ประวัติของเบคแคมก็คือจริงๆแล้วเขาเป็นศิษย์เก่านี่แหละนะครับและที่สำคัญก็คือเขาเป็นกัปตันทีมชาติอังกฤษ และทีนี้เนี่ยนักลงทุนใหญ่ๆอย่างตอนนี้นะเท่าที่เหลือนะ2รายที่ออกไปเมื่อกี้ที่ผมพูดไปก็คือ Apple กับอะไรนะ อามันซิโอ ออเตกาเพิ่งถอนไปเมื่อสักครู่เนี่ยครับและที่สำคัญก็คือกลุ่มนักลงทุนของเดวิดเบคแคมเป็นอะไรที่น่าจับตามองมากที่จะต้องแข่งกับเซอร์จิมเรดคลิฟนะครับก็2แล้วนะ2แบบเร็วๆเลยแหละนะครับทีนี้มาพูดถึงบุคคลที่คู่แข่งที่3ที่เหลืออยู่ก็คือกลุ่มลงทุนภาคเอกชนของ สหรัฐของซาอุดีอาระเบียนะครับเดี๋ยวผมมีเรื่องราวของลิเวอร์พูลมาเล่าให้ฟังด้วยนะทีนี้ท่านต้องฟังนะว่ามันเกี่ยวข้องอะไรมันพูดถึงลิเวอร์พูลและ Manchester United ไง กลุ่มพันธมิตรซาอุดีอาระเบียและกาตาร์ท่านฟังชัดๆนะกลุ่มพันธมิตรซาอุดีอาระเบียและกาตาร์ ได้ลงทุนกัน ตอนนี้จะมีอยู่2ส่วน ส่วนหนึ่งเลือก Manchester United ส่วนหนึ่งเลือกลิเวอร์พูลผมจะพูดในฝั่งลิเวอร์พูลผมในข่าวแมนยูนี่แหละให้ฟังว่า ตอนนี้นะครับจอห์น W. เฮนรี่นะครับได้เจรจาเมื่อวานนี้นะครับกับกลุ่มลงทุนในกาตาร์แล้วกลุ่มลงทุนในกาตาร์และซาอุดิอาระเบียมูลค่าการขายสโมสรคือ 3,000 ล้านปอนด์นะครับลิเวอร์พูลจะรับแค่ 3,000 ล้านปอนด์พอเพราะว่าจอห์น W. เฮนรี่ซื้อ300 ล้านน่ะ ขาย 3,000 ล้านกำไร 10 เท่าจอห์น W. เฮนรี่พอแล้วนะครับเมื่อวานนี้คุยกันแล้วนะครับก็มีนายทอมเรเนอร์นะครับได้ยืนยันนะครับว่าการพูดคุยเนี่ยตอนนี้นะครับในการซื้อกิจการลิเวอร์พูลเนี่ยได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับนักลงทุนจากกาตาร์และซาอุดิอาระเบียนะครับไม่มีรายงานว่าเจรจาแบบในรูปแบบการซื้อนะแหล่งข่าวจาก Daily Mail เขาบอกว่าได้ตกลงเรื่องการขายสโมสรลิเวอร์พูลไว้ที่ 3,000 ล้านปอนด์นะครับเดี๋ยววันนี้ก็มีข่าวลิเวอร์พูลด้วยแน่นอนเพราะว่าสโมสรผมอ่ะก็ต้องคือจะต้องละเอียดหน่อย <laughs> นะครับก็แล้วก็ที่สำคัญก็คือ Manchester United นะครับ ภาคเอกชนอีกกลุ่มหนึ่งเมื่อกี้ผมพูดถึงลิเวอร์พูลใช่ไหมเขามาที่ Manchester United ด้วยแต่มูลค่าน่าจะแตะ 9,000 ล้านปอนด์นะครับนี่คือการแข่งขันที่โคตรดูเดือดเลยนะครับก็ส่วนรายละเอียดอื่นๆเหรอผมคิดว่านะ รอตอนเย็นก็ได้ แค่นี้มันก็เพียงพอแล้วว่าใครซื้อบ้างสรุปนะ ก็จะมีเซอร์จิมเนี่ย 6.8 รอละเดวิดเบคแฮมนะครับเดวิดเบคแฮมกำลังจะมาพร้อมกับทุนกลุ่มทุนอเมริกาเรียวเฟอร์ดินานด์บอกวันนี้นะครับแล้วก็อันสุดท้ายนะที่เจรจากับลิเวอร์พูลเมื่อวานนี้นะครับก็คือกลุ่มซาอุดิอาระเบียและกาตาร์นะครับนี่เป็นภาคเอกชนนะภาคเอกชนที่เลือกลิเวอร์พูลนะแต่ของแมนยูเดี๋ยวรอตอนเย็นรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของคริสเตียโน โรนัลโดกันนะครับวันนี้ก็เป็นเรื่องราวใหญ่มากนะครับว่าโรนัลโดนะครับตอนนี้นะครับก็ รับข้อเสนอนะโรนัลโดนะครับได้รับข้อเสนอก้อนใหญ่ตามที่เราทราบกันนะแต่ตอนนี้โรนัลโดอาจจะเลือกอานาเซอร์นะ ในสื่อต่างประเทศรายงานว่าโรนัลโดนะครับพร้อมที่จะรับค่าเหนื่อย3ปีจากสโมสรอานาเซอร์คือเอาง่ายๆนะถ้าเป็นเงินปอนด์นะ 186.1 ล้านปอนด์3ปีนะครับปีละ60เท่าไหร่นะปีละ61ล้านอ่ะปีละ66ล้านอ่ะถือว่าสุดยอดนะครับ66ล้านถ้าเป็นเงินบาทไทยเนี่ยท่านไปคิดเอาเองแล้วกันนะครับทีนี้ประเด็นสำคัญคือโรนัลโดนะครับก็ชัดเจนนะครับว่าหลังจากจบฟุตบอลโลกจากทีมชาติโปรตุเกสเนี่ยเขาก็สามารถไปเล่นให้กับทีมไหนก็ได้ในโลกนี้นะครับเพราะเป็นฟรีเอเย่น ปัจจุบันนะครับเขากำลังโฟกัสที่ ฟุตบอลโลกกับทีมชาติโปรตุเกสนะครับและที่สำคัญก็คือเขากำลังรวมนะครับรวมจังหวะเวลาการตัดสินใจนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับทางเลือกในลีกยุโรปเนี่ยแน่นอนครับเชลซีสปอร์ติ้งลิสบอนที่เคยสนใจอยู่แต่ดูเหมือนว่าตัวของเขานะถ้าจะเลือกลีกยุโรปนะก็ต้องตัดสินใจเลือกลีกยุโรปเพราะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเท่านั้นนะครับในส่วนของข่าวจาก CBS Sport นะครับสโมสรอานาเซอร์เนี่ยแน่นอนเขายื่นข้อเสนอให้เมื่อวานบนโต๊ะแล้วนะครับและที่สำคัญก็คือมีแนวโน้มว่าโรนัลโดเนี่ยจะไปเก็บเงินนะครับที่นู่นแหละนะครับประมาณต่อปีนะ62ล้านปอนด์62อ่ะคิดให้ก็ได้มา62 ล้านปอนด์ต่อปีใช่ไหมครับเท่ากับกี่บาทไทย62ล้านปอนด์ใช่ไหมครับ ล้านปอนด์ ต่อปีเนี่ยเท่ากับกี่บาทไทยใช่ไหมครับ 2,600 ล้านบาทไทย โรนัลโดจะได้รับเงินต่อปีนะครับ 2,600 ล้านบาทไทยนะครับก็ตอนแรก 8,000 ใช่ไหมแต่พอข้อเสนอจริงๆประมาณนี้นะครับก็ไม่เป็นไรหรอกไม่ใช่เงินของเรานะครับก็ประมาณอันนี้พี่ผมดูอยู่นี่นะ 2,000 เท่าไหร่ 2,600 นะครับโอเค ไม่โอ้ 2,600 ล้านต่อปีอะทำงาน 12 เดือนเนี่ยไม่อยากหารแล้วกันโอเคนะครับนั่นก็หมายความว่าตอนนี้นะครับรอการ Official อย่างเป็นทางการดีกว่าเนาะคาดการณ์กันว่าสโมสรโรนัลโดจะรับเงื่อนไขของสโมสรอานาเซอร์แน่นะครับทีนี้มาดูความเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าความทะเยอทะยาน มันไม่ใช่อานาเซอร์ทีมเดียวสิ มันจะเป็นสโมสรอันฮิลันเนี่ยกำลังจะยื่นสถิติโลกใหม่ กำลังจะยื่นค่าเหนื่อยสถิติโลกใหม่ของโรนัลโด ตอนนี้เขาเผยไตมาเนี่ยคือจริงๆแล้วผมจะต้องบอกไว้ก่อนนะต้องเข้าใจตรงกันนะว่าการ Official จากสโมสรเนี่ยอันนี้ชัดเจนแน่นอนที่สุดนะครับคือตอนนี้เองเนี่ยแน่นอนครับอันนาเซอร์ยื่นให้แล้วเนาะ180 180เท่าไหร่นะ เท่าไหร่จำตัวเลขไม่ได้อีกแล้ว ตัวเลขเขา 186.1 ล้านปอนด์สัญญา3ปีก็ตกปีละ62ล้านปอนด์ปีละ62ล้านปอนด์ใช่ไหมเดี๋ยวอันนาเซอร์วันนี้รอตามข่าวไปนะเขาจะมาสถิติโลกใหม่นะครับนั่นก็หมายความว่าโรนัลโดจะอยู่ในลีกของซาอุดิอาระเบียแน่ถ้าเกิดเขาจะรับเงินขนาดนี้นะต้องรอดูกันนะครับผมท่านเลือกไหม ปีละ62ล้านปีละ62ล้านปอนด์นะ 2,600 ล้านน่ะมันมีที่ไหนในโลกนี้แล้วครับไม่มีแล้วครับก็รอดูกันนะครับโรนัลโดจะตัดสินใจทีมไหนนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของคอดี้กักโปกันนะครับก็เป็นที่ทราบกันดีแล้วนะครับว่าคอดี้กักโปนะครับรอคอยมาอย่างยาวนานที่จะไปเล่นให้กับ Manchester United นะครับ หลังจากที่ข้อตกลงล้มเหลวนะครับในซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับดูเหมือนว่าซัมเมอร์เดือนมกราคมนี้นะไม่ซัมเมอร์หรอก ตลาดเดือนมกราคมนี้นะครับสโมสร Manchester United นะครับได้ตกลงล่วงหน้ากับคอดี้กักโปจบไปแล้วนะครับอันนี้ผมก็ยืนยันตั้งนานแล้วนะทีนี้เนี่ย ผู้อำนวยการของ PSV Eindhoven นะครับก็คือจอห์นเดจองเนี่ยเขาบอกว่ากักโปเนี่ยกระตือรือร้นมากที่จะไปอยู่กับ Manchester United อันนี้สโมสรเองยังยอมรับเลยนะครับกักโปยิงได้2ประตูจาก3เกมนะครับก็2ประตูจาก3ประตูในทีมชาติฮอลแลนด์นะที่แข่งฟุตบอลโลกอ่ะ กักโปนี่ยอดเยี่ยมนะครับจอห์นเดจองนะครับอดีตเหรอเนี่ยอดีตหัวหน้าฝ่ายเทคนิคนะครับเขาก็บอกว่า ตอนนี้กักโปเองเนี่ยแน่นอนครับเขากำลังระเบิดฟอร์มในฟุตบอลโลกนะและที่สำคัญก็คือเขารู้ว่าเอริก เทนแฮกเนี่ยต้องการเขามากนะและเขาต้องการไปเล่นกับแมนยูด้วย อดีตกองหน้าของ ตัวของกองหน้าของ PSV Eindhoven กล่าวนะครับอย่างไรก็ตามเวลานี้เดยองเนี่ยเขาก็บอกว่าตัวของกักโปเนี่ยก็ไม่มีอะไรพลิกโผนะครับยังคงเป็นเป้าหมายมุ่งหน้าไปที่ Manchester United ถึงแม้ว่าข้อเสนอมันจะล้มเหลวไปก่อนหน้านั้นก็ตามนะครับเขาให้สัมภาษณ์กับนอสนะครับซึ่งเป็นแหล่งข่าวในฮอลแลนด์นะครับโคดี้รอการไปอยู่กับ Manchester United นานแล้วและดูเหมือนว่าเวลานี้กำลังมาถึง1สัปดาห์ก่อนตลาดนักเตะนะครับเขามีทางเลือกก็คือการไปเล่นในพรีเมียร์ลีกคุณไม่มีทางรู้หรอกว่าสโมสรจะ official อย่างไรแต่อย่างไรก็ตามผมได้คุยกับเดยองไปแล้วเขาต้องการไปอยู่กับ Manchester United เป็นนักเตะที่มีประสิทธิภาพมากและเด็ดขาดมากการคือตัวของอันนี้นายเดยองพูดถึงตัวกักโปนะเขาเป็นคนที่เด็ดขาดมากสำหรับฟุตบอล อีกอย่างหนึ่งนะครับตัวของกักโปเนี่ยก็เชื่อว่าเอริก เทนฮากกระตือรือร้นเช่นกันที่จะนำกักโปมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากการอำลาของโรนัลโดกักโปจะกลับมาฮอลแลนด์หลังจากจบฟุตบอลโลกที่มันก็ต้องกลับอยู่แล้ว <laughs> จะพูดทำไมเนี่ย <laughs> โอเคครับก็เชื่อกันว่านะครับกักโปเนี่ยก็จะเป็นดีลแรกๆของเอริก เทนฮากนะครับส่วนดีลที่2นะครับก็เหมือนกับดีลที่เดี๋ยวรอข่าวเขานะครับแจ้งให้กับแฟนแมนยูทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมอ่านถึงไหนแล้วเนี่ยเรื่องราวของ มาคัสแรดฟอร์ดกันนะครับวันนี้นะครับเรื่องราวของมาคัสแรดฟอร์ดเนี่ยที่อยู่ในหน้าหนึ่งในหนังสือพิมพ์ในอังกฤษนะครับมาคัสแรดฟอร์ดนะครับได้ออกมายกย่องคริสเตียโน โรนัลโดนะครับรวมถึงขอบคุณนะครับสิ่งที่เขาทำให้กับ Manchester United นะครับ ตัวของมาคัสแรดฟอร์ดเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเขาเองเนี่ยแน่นอนครับเขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับคริสเตียโนนะแต่ประเด็นสำคัญของแรดฟอร์ดก็คือจริงๆแล้วนะครับแรดฟอร์ดเนี่ยเป็นหนึ่งใน key man ของตัวของเอริก เทนฮากนี่แหละนะครับทีนี้แรดฟอร์ดบอกว่าตอนที่มีโรนัลโดแน่นอนครับเขาเป็นกัปตันทีมของเราด้วย เขาขอขอบคุณนะครับโรนัลโดเนี่ยผ่านสื่อ แรดฟอร์ดกล่าวมันเป็นประสบการณ์ที่น่าเหลือเชื่อนะกับการได้เล่นกับโรนัลโดนะครับเขาเป็นหนึ่งในเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นหนึ่งในนักเตะในตำนานนะแล้วก็เป็นหนึ่งในแบบอย่างที่ดีของแรดฟอร์ดด้วยเช่นกันนะครับเขาบอกว่า แน่นอน ผมขอให้เขาพบกับสิ่งที่ดีที่สุดและ เราขอบคุณเขาสำหรับสิ่งที่เขาทำให้กับ Manchester United นี่คือสิ่งที่ตัวของแรดฟอร์ดกล่าวนะครับ ส่วนในบทสัมภาษณ์เนี่ยแน่นอนครับ มันผ่านไปหมดแล้วเนาะอะไรหลายอย่างที่ในสื่อเขียนไว้มันก็ไม่ได้เป็นจริงมากมายนักหรอกแต่ว่าเรื่องที่โรนัลโดเนี่ยได้พูดกับสื่อไว้เนี่ยมันทำให้ Manchester United เปลี่ยนแปลงนะครับก็ต้องขอบคุณโรนัลโดมากกว่านะที่จะไม่งั้นนะโรนัลโดไม่พูดนะคนอื่นก็เงียบ แจ้งให้กับแฟนแมนยูทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของดีแคลไรซ์นะครับนี่คืออีกหนึ่งเป้าหมายของ Manchester United นะครับก็คือเขามีข่าวสนใจกันมาตั้งนานแล้วแหละนะครับวันนี้นะครับดูเหมือนว่าสโมสรบาเยิร์นมิวนิกนะครับก็จะมาพร้อมกับข้อเสนอนะครับในการแข่งกับเรอัลมาดริดด้วยนะเรอัลมาดริดกับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยจะเป็นคู่แข่งสำหรับ Manchester United แน่แล้วก็เชลซีด้วยถ้าไม่เซ็นสัญญากับดีแคลไรซ์ครับในสื่อต่างประเทศเขาบอกว่าตอนนี้นะครับบาเยิร์นมิวนิกเตรียมเงินก้อนโตนะครับที่จะยื่นข้อเสนอให้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดอาจจะเป็นตลาดเดือนมกราคมนี้เลยนะครับและข่าวจากเอลนาเซียลนาวบอกว่านี่คือการแข่งขันครั้งสำคัญระหว่างเรอัลมาดริดกับ สโมสรบาเยิร์นมิวนิกด้วยค่าตัวของดิแคนไรซ์น่าจะใกล้150ล้านปอนด์นะครับในสื่อต่างประเทศเขาบอกว่าไม่มีอะไรพลิกโผนะครับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยจริงๆอ่ะใครก็ไม่อยากจ่ายเงินเยอะหรอกแต่มันต้องรอการคุยกันก่อนตลาดเดือนมกราคมนะครับไรซ์เนี่ยตอนนี้นะเขามีตัวเลือกด้วยนะบวก1ปีนั่นก็หมายความว่าการย้ายทีมต้องมีค่าตัวที่เหมาะสมนั่นเองนะครับส่วนถ้าเกิดไรซ์ต้องการไปเนี่ยเขาบอกเวสต์แฮมล่วงหน้าแล้วเนาะว่ายังไงเขาก็ไปแต่จะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่แจ้งให้กับแฟนๆทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเมลฟิสเดปายนะครับนี่คือดีลที่2ของ Manchester United ก็ว่าได้นะครับก็ล่าสุดนะครับสโมสร Manchester United นะครับได้ตกลงล่วงหน้ากับเมลฟิสเดปายไปแล้วนะครับผมบอกไว้ก่อนนะตกลงล่วงหน้าแล้วนะคืออย่างนี้ครับเขาจะรอให้บาร์เซโลนาเนี่ยยกเลิกสัญญาของเดปายในวันที่30 31 ธันวาคมอ่ะในช่วงของเดือนธันวานะครับยกเลิกสัญญาก่อนปีใหม่ แล้วเดปายเนี่ยก็จะถูกตัดจ่าย 160,000 ปอนด์พอเริ่มวันที่1ปุ๊บเขาจะเป็นฟรีเอเย่นแล้วก็ Manchester United จะเซ็นฟรีเมลฟิสเดปายกลับมาที่โอลด์แทฟฟอร์ดอีกครั้งนะครับในสื่อต่างประเทศบอกว่าเอริก เทนฮากคือ key man ในครั้งนี้นะครับเขาต้องการนำเดปายกลับมาที่โอลด์แทฟฟอร์ดอีกครั้งแล้วที่สำคัญก็คือเมลฟิสเนี่ยยิงทั้งหมดนะครับ50 ประตู 29 แอสซิสต์จากการลงสนาม 124 นัดให้กับ PSV Eindhoven เขาเคยเห็นฟอร์มเด็กคนนี้แล้วนะครับและที่สำคัญก็คือ การเล่นที่ฝรั่งเศสเนี่ยคือสุดยอดที่สุดนะครับเขายิงได้ 76 ประตู 55 แอสซิสต์จาก 178 เกมให้กับโอลิมปิกลียงก่อนบาร์ซ่าดึงตัวมานะครับแล้วก็ล้มเหลวกับบาร์ซ่าก็รอดูกันนะว่าแมนยูจะปิดดิวเดปายได้หรือไม่นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของคาเซมิโร่กันนะครับล่าสุดนะครับก็เป็นอีกหนึ่งบุคคลนะครับที่เศร้ามากนะครับกับการอำลาของโรนัลโดนะครับคือโรนัลโดไม่ได้ตายนะ <laughs> เขาเศร้าเพราะว่าเคยเล่นด้วยกันและสนิทกันนะครับคาเซมิโร่กล่าวว่านะครับเขายอมรับเลยว่าการไปของโรนัลโดเนี่ยแน่นอนเขาขออวยพรให้โรนัลโดเนี่ยเจอแต่สิ่งดีๆในการค้าแข้ง คาเซมิโร่นะครับก็เป็นเพื่อนสนิทคนหนึ่งของโรนัลโดเนาะที่อยู่กับเรอัลมาดริดมาก่อนหน้านี้นะครับเขาให้สัมภาษณ์ในรายการ Talk TV นะว่าแน่นอนในส่วนคือตอนนี้คาเซมิโร่อยู่แคมป์นะแคมป์ทีมชาติบราซิลนะครับก็ตอนนี้โรนัลโดเนี่ยเขาก็คือความสนิทนะครับนักเตะวัย30 ปีคนนี้กล่าวว่าเขาไม่ได้คุยกับโรนัลโดอีกเลยแต่เขาเศร้านะครับที่โรนัลโดออกไปแบบนี้นะครับ ผมยังไม่ได้ส่งข้อความใดๆให้กับโรนัลโดแต่โรนัลโดเนี่ยเป็นนักเตะที่ประสบการณ์สูงและเขารู้ว่าอะไรดีที่สุดสำหรับอาชีพเขาคาเซมิโร่กล่าวแน่นอนเราเสียใจกับนักเตะที่เขากำลังจากไปเพราะเรากำลังพูดถึงหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดตลอดกาลผมอวยพรให้เขาประสบความสำเร็จในการค้าแข้งยกเว้นตอนที่เขาเล่นกับผมนะ <laughs> เฮ้ยมันมีด้วยเหรอเนี่ยตอนที่เขาเล่นกับผมนะ แต่ผมขอให้เขาสมหวังทุกประการดีที่สุดนะครับก็เป็นบทความดีๆแล้วก็ที่สำคัญก็คือดีลของแฟรงกี้เดยองอะไรนะ เหมือนจะถูกบีบให้ย้ายทีมอีกด้วยนะแต่ว่าแมนยูเลิกสนใจแล้วนะครับก็มีตอนท้ายนิดนึงนะครับแจ้งให้กับแฟนแมนยูทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของลิซันโดมาร์ติเนสกันนะครับวันนี้โอ้โหแฟนแมนยูนี่ต้องลุ้นนะ ล่าสุดนะครับสโมสรเรอัลมาดริดนะครับก็ดูฟอร์มไปแล้วนะครับในเกมที่ทีมชาติเจนีน่าส่งลิซันโดเล่นนะแน่นอนครับสโมสรเรอัลมาดริดนะครับสนใจที่จะเซ็นสัญญากับลิซันโดมาร์ติเนสแน่แหล่งข่าวจากฮามันคอเบรานะครับยืนยันนะครับว่าเรอัลมาดริดได้ส่งคนดูฟอร์มของลิซันโดมาร์ติเนสนะครับทีนี้ประเด็นสำคัญคือ เขาเพิ่งเซ็นสัญญากับ Manchester United ไงและคิดเหรอว่าแมนยูจะปล่อยลิซันโดไปง่ายๆนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ในโลกของฟุตบอลนะที่แน่ๆนะครับตอนนี้นะนาโชกำลังจะออกจากทีมไปไงอันเช่กำลังจะหาผู้เล่นใหม่นะครับแต่ที่แน่นะครับบทสัมภาษณ์ของลิซันโดมาร์ติเนสท่านฟังนะ ผมมีความสุขจริงๆนะครับที่ตอนนี้นะเขาภูมิใจมากกับการเล่นให้กับ Manchester United นะครับแล้วที่สำคัญก็คือการมาสโมสรที่ดีที่สุดในโลกแน่นอนมันอาร์เจนตินาเขาก็พูดว่าอะไรอาร์เจนตินาอาร์เจนตินาอะไรเนี่ยมันวิเศษมากๆสำหรับแฟนบอลที่ให้การสนับสนุนที่นี่นะครับก็ผมว่าลิซันโดมีความสุขอยู่แล้วนะถ้าถามว่าเรอัลมาดริดมาปั๊บนะครั้งหนึ่งในชีวิตอะ แต่ก็มีสิทธิ์ปฏิเสธได้นะครับมันไม่จำเป็นต้องตอบรับทุกอย่างนะครับแจ้งให้กับแฟนแมนยูทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของจูดเบลลิงแฮมกันนะครับก็แน่นอนครับ Manchester United นะครับยืนยันแล้วนะตอนนี้นะไม่ได้อยู่ในการแข่งขันจูดเบลลิงแฮมนะครับดูเหมือนว่านะครับเอริก เทนฮากก็จะชัดเจนนะครับว่าเขาจะไม่เซ็นสัญญากับจูดเบลลิงแฮม สโมสร Manchester United จะไม่เซ็นสัญญากับจูดเบลลิงแฮมเพราะอะไรเพราะเวลานี้นะครับสโมสรเองเนี่ยก็มีข้อเสนอที่ต้องการเซ็นอยู่แล้วนะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยแหล่งข่าวจากสื่อนะครับเขามองว่านักข่าวคนนี้ชื่อว่าเป็นนักข่าวชาวเยอรมันนะชื่อว่าฟลอเรียนเพลเทนเบิร์กเขาบอกว่าตอนนี้นะ Manchester United มุ่งหน้าไปที่ดีลของมูซาเดียบี้ซึ่งเป็นกองกลางของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นของเยอรมันนะครับก็คงไม่แข่งดีลของจูดเบลลิงแฮมแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ดีลของจูดนะก็จะมีลิเวอร์พูลเรอัลมาดริดแมนซิตี้3ทีมเนี้ยลิเวอร์พูลคุยไปแล้วนะครับแมนซิตี้นี่ผมไม่ได้ทำข่าวเลยแต่ว่าเดี๋ยวรอให้ข่าวแมนซิตี้มันเยอะกว่านี้ก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้นะครับก็เชื่อกันว่าการแข่งขันแบบรุนแรงใน3ทีมนี้รอดูกันนะครับว่าแมนยูไม่เอาจูดนะประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของลาเฟลเรอัลนะครับเป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าตอนนี้นะครับดีลนอกจากดีลของกักโปผ่านไปแล้วนะครับในช่วงของตลาดซัมเมอร์นี้นะครับอาจจะมีดีลของเรอัลเนี่ยมาที่ Manchester United ก็ได้นะครับในสื่อต่างประเทศโดยเฉพาะเกาโชเมคาโตรายงานว่าเอริก เทนฮากนะครับได้สั่งหัวหน้าแมวมองนะครับไปดูฟอร์มของเรอัลและที่สำคัญก็คือเขาต้องการดึงเรอัลมาที่โอลด์แทฟฟอร์ดด้วยนะครับรายงานล่าสุดระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับหลังจากที่บรรลุข้อตกลงกับนักเตะอย่างคอดี้กักโปนะแหล่งข่าวจาก ESPN รายงานว่าเรอัลยังคงอยู่ในการโฟกัสของเอริก เทนฮากนะครับผลงานของเรอัลเนี่ยยอดเยี่ยมคือ 7 ประตู 9 แอสซิสต์จาก 20 เกมนะครับและเป็น key man พาเอซีมิลานคว้าแชมป์เกาโชซิดานะ เรอัลเนี่ยเล่นทั้งหมดนะครับ135 นัดให้กับ AC มิลานนะครับยิงไป 34 ประตู 30 แอสซิสต์นะครับก็คว้าแชมป์ฤดูกาลที่แล้วนะครับก็รอดูกันนะเอริก เทนฮากเอาแน่นะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของเจ้าเฟลิกซ์กันนะครับก็เป็นข่าวกับหลายๆทีมนะครับรวมถึงมีข่าวกับ Manchester United ด้วยนะครับล่าสุดนะครับสโมสรเชลซีนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวเต็งที่จะคว้าตัวเจ้าเฟลิกซ์ในช่วงของตลาดซัมเมอร์นี้นะครับในสื่อต่างประเทศรายงานว่าเวลานี้นะครับเจ้าตัวเองเนี่ยก็จะย้ายออกจากทีมแน่นอนหลังจากที่เขาพูดในเกมทีมชาติโปรตุเกสที่ชนะใครอะจำไม่ได้แล้วนะครับนั่นแหละเกมที่ชนะนั่นแหละเจ้าฟิลิปออกมาประกาศหลังจากจบเกมว่าเขาจะย้ายออกจากทีม แอตเลติโกมาดริดนะครับตอนนี้นะทีมที่เป็นเต็งหนึ่งที่ผมทำข้อมูลล่าสุดก็คือปารีสแซงต์แชร์แมงถ้าผมจำไม่ผิดผมขึ้นหน้าปกไว้นะ แล้วก็เป็นอีกทีมหนึ่งก็คือเชลซีนะครับก็คือจะยื่นเจ้าฟิลิปเนี่ยต้องยื่นมากกว่า100ล้านยูโรแจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวสุดท้ายเหรอมีอะไรอัปเดตอีกไหมเนี่ยเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะเพราะว่าถ้ามีไม่มีเนี่ยผมถ้าไม่มีผมพอเลยนะครับเดี๋ยวดูนิดนึงนะครับที่ช่วงเช้านี้มีข่าวอะไรเพิ่มไหมเนี่ย แป๊บนึงนะครับเสียเวลานิดนึงนะ โอเคครับ หมดหรือยังเนี่ย อ่ะโอเคน่าจะหมดแล้วนะครับตอนนี้ไม่มีอะไรอัปเดตแล้วนะครับมันมีโพสต์ขึ้นมาอีกนะแต่ว่าไม่เกี่ยวคงไม่เกี่ยวเนาะ เป็นไงบ้างครับ สรุปข่าวสโมสร Manchester United นะครับในช่วงเช้าวันนี้นะครับบทสรุปสำคัญของคลิปนี้นะครับผมได้พูดถึงอัปเดตนะครับการซื้อขายในตลาดของ Manchester United นะครับผมเชื่อว่านะหลายๆทีมนะการแข่งขันเนี่ยเหลือ3คนละ 1. เซอร์จิมนะครับ 6.8 พันล้านปอนด์เป็นเต็ง1นะครับ 2. เดวิดเบคแฮมกับกลุ่มนักลงทุนนะครับเบคแฮมเนี่ยริโอเฟอร์ดินานด์ยืนยันนะยื่นแน่ แต่ไม่รู้ตัวเลขแต่เขามีเงินไงเขาจะไม่ล้วงกระเป๋าตัวเองแน่ 3. ก็คือกลุ่มลงทุนภาคเอกชนนะครับผมเล่าเรื่องของลิเวอร์พูลไปแล้วเนาะลิเวอร์พูลเนี่ยน่าจะตกลงขาย 3,000 ล้านปอนด์ตอนนี้นะ เอกชนอีกฝั่งหนึ่งที่เลือกแมนยูเนี่ยกำลังจะยื่นแมนยู นั่นก็หมายความว่าการแข่งขันเหลือ3เพราะว่าออเตก้านะครับถอนตัวล่าสุดแล้วก็ Apple ถอนไปแล้วเหลือ3คนนะครับก็ต้องลุ้นกันเนาะใครเต็งนะแต่ผมว่าเซอร์จิมเนี่ยยังคงเป็นแฟนพันธุ์แท้ที่น่าลุ้นที่สุดนะครับ ส่วนเรื่องราวของโรนัลโดนะครับก็จะรับข้อเสนอของอันฮิลันอานาเซอร์หรือเปล่าไม่รู้นะรอดูของอันฮิลันมาวันนี้นะครับผมเชื่อว่ามาวันนี้แหละมาแน่แหละแต่โรนัลโดนะครับได้ทั้งหมด 2,600 ล้านบาทไทยต่อปีไม่ใช่ 8,000 ล้านบาทแล้วนะตอนนี้นะแล้วที่สำคัญเดี๋ยวไอ้ 8,000 ล้านนี่มันกี่ปีอะ อันนี้ผมพูดต่อปีนะถ้าเกิดเป็นต่อ3ปีอะเป็นเงินเท่านั้นแหละ 8,000 ล้านนั่นแหละนะครับก็โอเค อันนั้นไม่ใช่เงินเรานะผมไม่สนใจมากมายหรอกแล้วก็ในส่วนของรายละเอียดอะไรนะ เดี๋ยวดูข่าวก่อนนึกไม่ออกอ๋อคอดิกักโปครับคอดิกักโปนี่ก็ตกลงด้วยวาจาไปแล้วนะครับจบแน่นอนเมมฟิสเดปายก็จะเป็นการยกเลิกสัญญาในเดือนธันวาคมและเซ็นฟรีกับแมนยูในเดือนมกราคมเลยนะครับส่วนดีลของราฟาเอลเรอัลจะน่าจะเป็นซัมเมอร์นะครับเอซีมิลานยังไม่ปล่อยหรอกคาเซมิโร่แรดฟอร์ดออกมาแสดงความขอบคุณโรนัลโดนะครับเชลซีสนใจเจาเฟลิกนะครับแล้วก็ ดีลของจูดเบลลิงแฮมแมนยูจะไม่แข่งนะครับเขามองที่มูซาดิเยบี้นะครับแล้วก็เรื่องราวสุดท้ายส่วนใหญ่วันนี้นั่นหนึ่งก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะครับก็เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือสรุปข่าวสโมสร MANCHESTER UNITED ทั้งหมดในช่วงเช้านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ